โย โอ้ยอยู่กับ Survival Series Minecraft นะฮะ ไม่ต้องสงสัยทำไมผมมีไม้นะฮะ ก็ตอนถ่ายครั้งแรกนะ ถ่ายปุ๊บเมมเต็ม เมมเต็ม และทีนี้ไฟล์หายด้วย เอากำเลย ก็กะจะอัพก่อน ถ่ายได้แค่2 นาทีแม่งโคตรภาคภูมิใจเลย ถ่ายได้แค่2 นาที เอาไปให้ใครดูไม่รู้ part เดียวจบตัดไม้ เออ ไม่ต้องสร้างบ้าน ดีใจจังเลย จริงนะ มันแบบ คือไอ้เครื่องนี้มันถ่ายได้แป๊บเดียวเองอ่ะ แย่จังเลย <laughs> ไม่ต้องเปิดตรงเปิดตัวอะไรแล้วแม่งตัดไม้ก่อนเลยนะฮะณจุดนี้ เป็น Survival Series ด้วยนะ โหต้นไม้มันจะสูงเล็กแม่ แม่งตัดไม่หมดดีกว่า ขี้เกียจตัด กูขี้เกียจตัด โอ้ท่าทางจะเป็นแบบ ต้นไม้มันจะสูงเหี้ยอะไรกันนะกันนะฮะกูขี้เกียจตัด โอ้ ขอร้องแหละอย่าสูงเกิน สูงเกินแล้วจะตีพุงเขาจะเบื่อ เข้าใจไหม ตัดต่อไปเรื่อยนะคะ Survival Series นี้ก็ต้องระยำกันหน่อยละกันนะ ก็ตัดไปเลยนะฮะ ตัดแม่ม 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 โอ้ได้มา32 อันแล้ว คือไม้ คือบ้านนะขี้เกียจสร้างนะฮะ เออ ขี้เกียจสร้างจริงๆ ไม่ใช่ไม้สิบ้าน เดี๋ยว อ๋อ ก็จะสร้างบ้านตรงนี้กันเลยละกันนะฮะ บ้านก็เอาเดิมๆก่อนเลยนะฮะ ไม่ต้องไปสวยได้มากนะ อุ๊ยเหี้ย วางผิด โอ้จะ2 นาทีแล้ว ถ่ายแป๊บ ก็เสียงอาจจะมีเสียงแทรกก็ได้นะฮะ สร้างบ้านเดิมๆก่อนเลยนะฮะ โห คืออาจจะได้แค่2 นาทีหรือ3 นาทีก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เนื่องจากเครื่องมันเมมแล้วมันเต็มง่าย เครื่องเมมมันเต็มง่าย เออ คือเพลงเรื่องของเรื่องเพลงเยอะเกิน 3 นาทีก็คงจะแบบเมมเต็มแล้ว นะฮะ ก็เอาบ้านเดิมๆก่อนเลยละกันนะฮะ part แรกก็ไม่เอาอะไรมากนะฮะ คือถ้าเกิดเอาอะไรมากนี่กูตายแน่นอน เดี๋ยววางครับก่อนละกัน FC เรมูนี่คือความรู้ไหมครับ ก็เยอะพอสมควรนะฮะ ก็อะไรที่ไม่รู้ ก็ขอโทษด้วยนะฮะ ถ้าเกิดผิดอะไร เออ <laughs> อ๋อ นิ้วกูบังนี่เอง เดี๋ยว จะสร้างบ้านก่อนนะ ถ้าเกิดไม่ได้จาก อาจจะไม่พูดจากลากันนะคะ เพราะว่าเมมอาจเต็มก่อน แล้วผมก็ไม่รู้ตัวนะ ถ่ายไปเรื่อยๆ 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 มันเต็มไปหมด โอเคนะฮะ แล้วก็จะได้ประตูบ้านกันแล้วนะฮะ ปวดมือเหลือเกิน โอเคนะฮะ ดู MC เรมูที่เขาคนบอกว่า MC เรมูเหม็นสร้างบ้านสวยเลย ไม่ฮะ เดี๋ยวเหอะ ใครบอก MC เรมู สร้างบ้านไม่สวยเนี่ย MC เรมูรับไม่ได้เลยนะฮะ จริงๆแล้ว MC เรมูเป็นคนสร้างบ้านสวยมาก แต่มันจะมืดแล้ว กว่าฉันจะเปิดตัว ฉันจะเปิดไลฟ์นี่มันเสียเวลามากเลย แล้วดูเพิ่งได้แค่นี้เองพันแรกเดี๋ยว4 นาทีแล้วครับ ลบเพลงไป10 เพลง ถ่ายได้ตั้งเยอะตั้งแยะ คือนี่เปิด diff hardcore ด้วยฮะ เอ้ไม่ใช่ hardcore ดิ easy นะฮะ diff easy คือประมาณว่า <laughs> ก็ตอนแรกจะเอา peaceful แล้วนะ ประมาณว่าถ้าเกิดเป็น easy นี่ เอ้ยไม่ใช่ peaceful นี่ก็คนก็เฮ้ย MC เลยมุกกากปะวะแม่ง แล้วคนก็จะมาแห่ลุมกด dislike คลิปผมนะฮะ เพราะว่าผมกากเกินไปไม่ใช่ละ เราจะค้าประตูกันเลย อุ้ยมาเลย6มาเลย10 อัน แล้วกูมีขวาน เดี๋ยวนะคะพี่เอ็กก่อนนะ โอเค เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนละกัน ก็มันมืดแล้ว ฉันก็ขี้เกียจจะรอนะ bye bye ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ bye bye ชุบ เดี๋ยวนะ นี่มีเตียงนอนด้วยขอโทษทีนะ เราก็ขอตัดจบคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปถ่ายต่อนะ